สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โทรเอา ลาวพัฒนาหมอดูเลขเด็ด เพิ่นโทรมาหาเจ๊แดง เจ๊แดงบ่ได้รับสายเนาะ เจ๊แดงไป แจกข้าวกล่องที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ก็เลย
แม่แดงคนเดิม
สวัสดีค่ะ
ลงหวยลาวทันหรือเปล่า
ท่านจะลงเดี๋ยวนี้แหละ
8 8ลาว8ล่างบนตัวเดียว
8ค่ะ
คู่ชุด8 8 1 8 2 8 6
81 82 86ค่ะ
3ตัว282
282ค่ะ
582
582ค่ะ
แม่แดงลงโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ
ค่ะได้ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ อ่ะคุณจะไปไวมาไว เดี๋ยววิ่งลูดเนาะ ลูดที่8นะคะเนาะ ลูดที่8ในวันที่11นี้ <coughs> พูดถึงไปทำอันเข่ากองเป็นตาดีใจดีใจค่ะท่านผู้ชม เป็นตาดีใจเป็นตาภูมิใจ เพิ่นมากินของเฮาเจ้าหน้าที่พยาบาล หมอก็มา เจ้าหน้าที่บุคลากรหลายฝ่ายมากิน ของเฮาแหมโอ้ย จะเป็นความปลาบปลื้มใจที่เพิ่นมัน มากินของเฮาเนาะ หลักการมีระเบียบต่อแถวแต่หมอยังต่อแถวเนาะ พยาบาลเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ต่อแถว แหม เป็นตา ดีอกดีใจเป็นตาภูมิใจอยู่ค่ะ ว่าคือไปงานวัดเนี่ยงานวัดเจ้าบ้านญาติกันมาลุงตุงนั่ง ว้าย มันคนละบรรยากาศเลยค่ะ อันนี้รู้สึกปลาบปลื้ม ใจดีใจยินดีที่เพิ่นมากินข้าวเฮาเนาะจน ที่จริงเฮาก็อยากให้ เจ้าหน้าที่หมอพยาบาลนั่นล่ะเพราะว่า ลดต้นทุนในการนั้นเพิ่นทำงานมีเงินเดือนเนาะเงินเดือนเพิ่นก็จำกัด ก็ไว้ถ้าซื้อน้ำซื้อในซื้ออย่างอื่นกินดีกว่าข้าวกล่องเฮาก็ไปแจก ถ้าผู้ใดมี จิตใจถ้าผู้ใดมีความศรัทธามีความที่อยากจะแบ่งปันให้เพิ่นนั่นนะเจ๊แดงว่าเอาไป ซอยหมอซอยพยาบาลซอยเจ้าหน้าที่รัฐเพิ่นนี่จะดีกว่าถึงแม้ว่าเพิ่นจะได้เงินเดือนรัฐแต่เพิ่นก็บ่ได้หลายเนาะแล้วก็ใช้จ่ายมันก็แพง สมมุติเฮาเอาไปเข้ากล่องให้เพิ่นมื้อหนึ่งเพิ่นก็ลดต้นทุนลงไปตั้ง40-50 บาทพุ่นเด้ เงินส่วนนั้นเพิ่นไว้ซื้อน้ำกินก็ได้น้ำก็เอาไปแจกอยู่ค่ะแต่ว่าบ่พอเนาะเอาไปจักแพ็ค6แพ็ค มันซึ่งมันหน่อยเขาเจ้าก็ต้องการน้ำไปโรงพยาบาลสิบางครั้งมันก็หาซื้อกินยากนะเขาต้องเข้าเซเว่นเนาะค่ะก็ย่างเมื่อยเด้คนไข้คนหยังก็ได้ตัวสิไปย่างไปฮอดเซเว่นโรงพยาบาลบางครั้งก็บ่ได้ อยู่ข้างหน้าเฮาเนาะบ่คืออยู่ร้านค้าโลดเด้ในตลาดโลดเด้มันต้องได้เดินหาเมื่อยอีกค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าเฮามีใจใส่ศรัทธาเฮามี พ่อนั่นน่ะก็แบ่งปันกันไปเนาะ ก็บ่มีหยังดอกเดือนสกาวเพิ่นก็มีโชคมีลาภเพิ่นก็อยาก ทำในส่วนนั้นให้เฮาเห็นบุคลากรเจ้าหน้าที่เพิ่น นั่งกินข้าวอยู่มุมบันไดแน่มุมตึกแน่ที่งานเพิ่นก็หลายเนาะ ก็เลยอยากให้เพิ่นแบ่ง เบาภาระของเพิ่น ถ้าผู้ใดไปต่อเฮาทุกมื้อก็สิดีลดต้นทุนไป 40-50 บาทเนาะเนาะ ลดต้นทุนในการใช้เงินในวันนั้นๆของบุคลากร ผู้จะดูแลเราเนาะเป็นขวัญกำลังใจให้เฮาเป็นดูแลเฮา ค่อย แนะนำค่อยเขียนบัตรค่อยแจกยาค่อย ประชาสัมพันธ์ ดูแลเฮาเฮาก็ดูแลเพิ่นโอ้จะเป็นความปลาบปลื้มใจคักชาวบ้านผู้ไปหาหมอ เพิ่นก็ย่างเมื่อยเด้คันสิไปร้านค้าบางครั้งในโรงพยาบาลบ่มีร้านค้าเด้เนาะ ก็โอ้ยปลาบปลื้มใจค่ะ ก็ <coughs> ปลาบปลื้มใจ หมอดูเลขเด็ด หมอดูเลขเด็ดลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ ลาวพัฒ ค่ะ เป็นที่ปลาบปลื้มใจจริงๆเลย ในงานวัดงานว่าแจกเหลือล้นเนาะพายกระตาไปเอาเนี่ยบางครั้งก็เอาของเฮาไปทิ้งนะคะ ของที่บ่ถูกใจหรือของมันบูดมันเน่าเต็งกันไปแล้วบ่น่ากินก็ไปทิ้งให้เป็ดให้ไก่ เนาะไปณจุดนี้สิได้เป็นขวัญกำลังใจให้เพิ่นดีคือกันเนาะ ไปที่จุดโรงพยาบาลเนาะ ช่วยเหลือบุคลากรของเฮาเว้าแล้วก็สิจะได้เว้ากันเบิดมื้อพุ่นเด้นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ มันเป็นความอิหยังล่ะที่อยากจะแบ่งปันแบ่งเบาภาระ เพิ่นก็เงินเดือนน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ช่วยเหลือแบ่งปันกัน ถึงสิเงินเดือนหลายก็บ่พอใช้เด้คนใช้แรงงานคนใช้ชีวิตคนใช้เงินเดือนอยู่พุ่นนะ ไหนจะหักค่านู่นค่านี่ไหนจะค่าน้ำค่าไฟไหนจะค่าภาษี ไหนจะค่ารถค่าลาน้ำมันรถอีก บ่แม่นว่าเขาเจ้าได้เงินเดือนละ หลายแล้วมันสิบ่แม่นเด้ ค่าไฟค่าน้ำมันรถไปทำงาน ค่าครอบครัวลูกหลานเพิ่น บ่แม่นแต่โตเพิ่นผู้เดียวเนาะต้องแบ่งปันอยู่ในสังคมต้องแบ่งปันค่ะท่านผู้ชมเนาะ พอแบ่งปันได้ก็แบ่งปัน เอาเป็นความปลาบปลื้มใจก็ขอขอบคุณ FC ด้วยในกลุ่มเพิ่นก็แขนห้อยมาเนาะค่ะผู้ละ100ผู้ละ200ก็ห้อยแขนมากกับโมทนาสาธุนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ผู้ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานขอให้ร่ำรวย มีเงินมีทองเป็นเศรษฐีในวันทางหน้านะคะ ไปเบิ่งลาวพัฒนาตัวเลขกันกับหมอดูเลขเด็ดลาวพัฒน์วันที่ 11 เดือน 6 68 นี้ค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนา 8 ค่ะ 8 รูด 8 บนล่าง บนล่างนะคะ บนล่าง บนล่างค่ะ เป็นได้ทั้งบนเป็นได้ทั้งล่างนะคะ บนบวกล่างไปเลย 81 82 86 282บ่582 282ถ้าจำบ่ผิด นี่จังใดท่านผู้ชมฟังเอาแต่ต้นนั่นเนาะ เจ๊แดงก็คิดว่าเพิ่นบอก282ล่ะ582อีกค่ะท่านผู้ชมเนาะ รูด8นะคะรูด8วันนี้ มื้อนั้นออก3717เอ้ย มื้อนี้ก็น่าสิออก8282อีกเนาะ หรือ2582บ่8582เป็นหยังนะ ฮะ ว่าสิเป็นงวดก่อนนี่ออก7 25 25 82 8 5 8 2เจ๊แดงว่านะ มันจะต้องหามลักษณะนี้ เนาะ เอาเบิ่งลงเบอร์โทรให้เพิ่น เพิ่นบอกลงเบอร์โทรให้เพิ่นนำ เบอร์โทรหมอดูเลขเด็ดนะคะ ใครอยากโทรไปเอาก่อนก็เอาเลยค่ะ นะคะเนาะ ได้ละ 084 637 5116ค่ะ เบอร์โทรหมอดูเลขเด็ดนะคะใครสนใจ อยากดูดวงนำเพิ่นบ่หรืออยากดูตัวเลขนำเพิ่นก็ ติดต่อเพิ่นเนาะค่ะหรืออยากได้เลขก่อน ลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยก็เอานำเพิ่นได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นหน้าจอครีม1ชุดแถมสบู่1ก้อนเนาะค่ะเนาะ ก็12 oil plus บำรุงสายตา400บาท2กระปุก700บาท ก็ลดได้ละลดถึงวันที่16นี้เท่านั้นเนาะค่ะเนาะหลังจากหวยออกแล้วเราก็ไม่ลดแล้วนะคะรีบซื้อเร็วไว เนาะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ